มัน clicky แบบ clicky มากๆ แบบตามสไตล์ Logitech อะครับผม
เออมันค่อนข้างไอ้นี่อยู่นะ
We are lost in love with the lust, but heart trumps the mind, so we'll win anyway. Yeah, we own the sun.
เต็งจอซื้อไหนอะ
Mercular
คีย์บอร์ดอะเมาส์อะ
Mercular
Gaming-gear ที่ใช่ยังไงก็ Mercular
พวกเราคิดว่าเมาส์เกมมิ่งน้ำหนักเบาที่หลายๆคนเฝ้ารออัปเดตกันมานานครับ ก็น่าจะต้องเป็นเมาส์รุ่นนี้อย่าง Logitech G Pro X Superlight และในที่สุดครับผ่านไป สอง ปีเขาก็อัปเดตมาเป็นรุ่นที่ สอง แล้วนะครับ โดยก่อนหน้านี้เมาส์อย่าง Superlight เนี่ยก็ได้รับความนิยมจาก pro player หลากหลายคน ไม่ว่าจะเป็น Pro ซี เอส โก อย่าง Simple และ บี วัน ที จากทีม Navi หรือจะเป็นโปรไทยอย่างคุณกรีน อีคูลูเซียจากทีม Attack All Round ก็ใช้ตัวนี้ครับ หรืออย่างคุณพล S Gary Pro Player Valorant จากทีม Bleed Esport ก็ยังเลือกใช้เมาส์ตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เขาก็อัปเกรดสเปคภายในให้มีความน่าใช้มากกว่าเดิม ทั้งการเปลี่ยนสวิตช์ใหม่เป็น Optical อัปเกรดเซนเซอร์เป็นเวอร์ชันใหม่ เพิ่มประสิทธิภาพให้เมาส์ดีกว่าเดิม แบตเตอรี่ใช้ได้นานขึ้น และจุดที่หลายคนน่าจะถูกใจก็คือพอร์ตชาร์จเปลี่ยนเป็น Type C แล้วนะครับ ตอนนี้มีให้เลือกซื้อ สาม สีครับ ก็คือสีขาว สีดำ และสีชมพู กับราคาเปิดแรงเหมือนเดิมนะครับที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวไปชมรีวิวกันดูครับ ครั้งแรกที่เห็นดีไซน์ต้องบอกตามตรงเลยครับว่าดีไซน์เนี่ยเรียกได้ว่าถอดแบบมาจากรุ่นเก่า ดูภายนอกแทบไม่ได้มีความต่างกันมาก แต่น้ำหนักก็ลงมานิดหน่อยจากเดิม หกสิบสาม กรัม เหลือแค่ หกสิบ กรัมเท่านั้นครับ แต่อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าเวลาจับแล้วแทบจะไม่รู้สึกเท่าไหร่ครับ สำหรับปุ่มก็ ห้า ปุ่มเหมือนเดิม มีคลิกซ้ายคลิกขวา ปุ่มด้านข้าง สอง ปุ่ม แล้วก็ scroll wheel ครับ ส่วนจุดที่ต่างกันจริงๆ จะเป็นด้านใต้ที่เป็น mouse feet ชิ้นล่างที่มีความต่างจากรุ่นเดิมปลาย mouse feet จะไม่ได้โค้งเข้ากับขอบฝาแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยน mouse feet ก็ต้องซื้อรุ่นที่ทำเฉพาะของรุ่น สอง เท่านั้น ส่วนการใช้งานทั่วไป ถ้ารู้สึกว่าพื้นที่ mouse feet ยังน้อยไปนิด ในกล่องเขาก็จะมีฝาปิดท้องเมาส์ที่ติดแผ่น พี ที เอฟ อี มาให้ ช่วยเพิ่มความลื่นเวลาลากเมาส์ได้ระดับหนึ่งเลย รวมๆแล้วครับดีไซน์แล้วก็รูปทรงเมาส์ไม่ต่างไปจากเดิมมาก ก็ยังเหมาะกับการจับทุกรูปแบบทั้ง claw palm และ fingertips ครับ มาดูสเปคภายในกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเซ็นเซอร์ใช้รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Hero ทู ซึ่งก็ปรับสเปคขึ้นมาอีกระดับเลยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า มีการเพิ่ม ดี พี ไอ ขึ้นมาปรับค่าได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง สามหมื่นสองพัน ดี พี ไอ จากเดิมปรับได้สูงสุดแค่ สองหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับ สเปคในฝั่ง ไอ พี เอส และ Polling Rate ก็เพิ่มจากเดิมเช่นกัน โดยตัวนี้ได้ ห้าร้อย ไอ พี เอส และ Polling Rate ที่ สองพัน ครับ สำหรับสวิตช์ก็มีการเปลี่ยนใหม่อีกเช่นกันจาก Superlight รุ่นก่อนที่หลายคนอาจจะมีปัญหาเมาส์เบิ้ลบ้าง รุ่นนี้เปลี่ยนสวิตช์มาแบบ Light Force แล้วครับ โดยเป็น Optical Switch แบบเฉพาะของ Logitech ซึ่งเป็นสวิตช์แบบเดียวกับรุ่น จี ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ ที่ให้ feeling การกดเหมือนกับสวิตช์ Mechanical แต่ได้ความเร็วจากสวิตช์ Optical แถมยังได้อายุการใช้งานที่นานขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ เท่าที่เราลองใช้งานรู้สึกว่าเสียงคลิกจากเมาส์ตัวนี้มีความดังในระดับหนึ่งเลย ลองเล่นเกมไปสักพักก็รู้สึกว่าเสียงค่อนข้างดังและก็แหลมเอาเรื่อง แต่พอลองเทียบกับ ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ ที่เป็นสวิตช์เดียวกัน Superlight จะให้เสียงที่เบากว่าเล็กน้อยเลยครับ มาดู part การใช้งานกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเมาส์ไร้สาย เชื่อมต่อ Wi-Fi dongle ที่แถมมาให้ในกล่อง ซึ่งเวลาเสียบชาร์จแบตเพื่อนๆ น่าจะชอบกันเลย เพราะว่าเขาเปลี่ยนพอร์ตชาร์จจาก Micro ยู เอส บี มาเป็น Type C แล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็มีเพิ่มขึ้นจากเดิม สามารถใช้งานได้นานขึ้นจาก เจ็ดสิบ ชั่วโมงเป็น เก้าสิบห้า ชั่วโมง เท่าที่เราลองใช้งานเฉลี่ยวันละ แปด ชั่วโมง ตั้งค่าทุกอย่างเป็น default ใช้งานไปประมาณ สอง อาทิตย์ ก็ยังไม่มีการแจ้งเตือนว่า low แบตแต่อย่างใดด้วยครับ เทียบกับตัวเก่าที่เราลองใช้งานเนี่ยประมาณอาทิตย์นิดๆ แบตก็เริ่มเตือนว่าใกล้จะหมดแล้วครับ
ปกติใช้เมาส์อะไร ปกติก็กล้องใช้เมาส์เป็น Logitech G Pro ครับผม เป็น G Pro ธรรมดาเนาะไม่ใช่ Superlight ครับ
ตอนนั้นมันแบบบูมไง
อืม
ทุกคนก็แบบ Superlight Superlight พอไปใช้ก็แบบก็เบา ต้องบอกว่าเมื่อก่อนใช้อีกแบรนด์หนึ่งแล้วทีนี้พอไปใช้ก็แบบรู้สึกมันเบากว่า ก็ตอนนั้นมันเบาสุดเลยมั้ง
อันนี้มันพอเป็น Superlight เนี่ยมันเบากว่าแล้วแน่ๆเนาะต่างต่างกับ G Pro ที่ก้องใช้ครับผม ส่วนทรงมันเป็นทรงเดียวกันก้องคิดว่ามันก็จับถนัดมือนะ ต้องบอกว่าพอเล่นเกมอ่ะเราเราจะต้องใช้เมาส์ที่มันแบบโดนอุ้งมือแบบแบบเต็มๆเนาะเราถึงจะแบบเบรกเมาส์หรือว่าควบคุมทิศทางได้แบบเป๊ะๆเนาะคือมันต้องเหมือนโอบทุกนิ้วอะครับผม ซึ่งอันเนี้ยก้องว่ามันพอดีเลย
เฮ้ยมันกระชับนะ คือชอบอันนี้อยู่แล้วเพราะมันกระชับ อันอื่นอะบางทีตรงเนี้ยมันจะแบนโทษเลยให้ดูตรงเนี้ย
อ่าอ่าฮะ
พอมันแบนอะมันเมื่อย เพราะว่าบางคนมันไม่เขาจับโก่งขึ้นมาอย่างงี้นึกออกปะพอโก่งอะอันเนี้ยมันพอดีมือเห็นปะ
เออ
จริงๆแล้วอ่ะในในสเปคอะที่เคยดูอะ G Pro Superlight อ่ะมันไม่ได้ดูหนักกว่าตัว G Pro ธรรมดาเยอะแต่พอแบบเล่นจริงอ่ะเอ้ยมันเบากว่าโอเคเลยนะ นอกจากตัวรูปทรงของมันเนี่ยก้องว่าสิ่งที่ก้องชอบเนาะคือคลิกครับ
เสียงมันดังขึ้นปะรู้สึกว่าเสียงดังขึ้นมากๆ มันค่อนข้าง clicky ถ้าบางคนรำคาญก็ไม่เหมาะอะ
มัน clicky แบบ clicky มากๆแบบตามสไตล์ Logitech อะครับผมแล้วก็มันเด้งแบบติดมือถ้าเกิดว่าคนน่ะชอบยิงแบบ tap เนาะก็คือแบบคลิกแบบย้ำๆย้ำๆย้ำๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันหนึบนิ้วมากกว่าปกติครับผมแต่ถ้าคนติดสเปรย์อยู่แล้วก็คือยิงแบบคลิกค้างเนี่ยจะไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างมาก
ตรงนี้ติดเพิ่มเหรอ
ไม่ของมันเลย
อ๋อเหรอ เออมันค่อนข้างไอ้นี่อยู่นะ ใครที่สะบัดแรงๆก็ ระวังหลุดมือ <laughs> แต่ไม่ดีอย่างเดียวคือปรับ ดี พี ไอ อะ ปกติอะถ้าสมมติเล่นอยู่อะมันไม่เข้ามือจริงๆ มันก็ต้องกดปรับได้เลยนึกออกปะ
พอมันเป็นอันเนี้ยน้ำหนักมันเบาลงซึ่งซึ่งจริงเบากว่า G Pro มันกลายเป็นว่าเราออกแรงน้อยกว่าครับพอด้วยความที่ออกแรงน้อยกว่าเนี่ยมันก็เลื่อนได้เร็วกว่าแล้วเนาะ
โอเค สรุปกันเลยครับสำหรับ Logitech G Pro X Superlight รุ่นที่ สอง ก็เป็นการอัปเกรดเมาส์ที่ดีอยู่แล้วให้ดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย อาจจะไม่ได้ปรับอะไรเยอะจนกลายเป็นโมเดลใหม่ครับ แต่ช่วยให้การใช้งานเนี่ยดีขึ้นสะดวกขึ้นสำหรับคนที่เล็งรุ่นเก่าเอาไว้แต่ยังไม่ซื้อตัวนี้ก็น่าจะเหมาะสม แล้วก็รับรองว่าใช้ได้นานแน่นอนครับ ส่วนข้อสังเกตมีอยู่บางจุดนะครับ ตัวนี้จะไม่มีปุ่มปรับ ดี พี ไอ มาให้ บวกกับสเปคบางอย่างยังสู้คู่แข่งไม่ได้เมื่อเทียบกับราคาที่เท่ากันนะครับ อย่างเช่นตัว Razer Viper วี ทู Pro เนี่ยน้ำหนักเขาจะเบากว่าด้วย สเปคภายในเรื่อง ไอ พี เอส และ Polling Rate ทาง Razer ก็จะสูงกว่าด้วยนะครับ ส่วนคนที่รู้สึกว่าเปิดมาราคาแรงไปนิดนะครับ ก็ยังมีตัวเลือกอื่นๆอย่าง Pulsar เอ็กซ์ ทู น้ำหนักจะเบากว่าตัวนี้ด้วยนะครับ หรือกลับไปมอง Superlight รุ่นเก่าก็ยังโอเคอยู่และราคาก็ปรับลดลงมาด้วย ซึ่งสำหรับคนที่ลังเลระหว่างรุ่นที่ หนึ่ง กับรุ่นที่ สอง เนี่ย พวกเราก็มีตารางสรุปมาด้วยครับ อย่างที่เห็นเลยว่าสเปคโดยรวมไม่ได้ต่างกันมาก จุดหลักๆที่ดีขึ้นก็คือการเปลี่ยนพอร์ตจาก Micro ยู เอส บี เป็น Type C แล้วนะครับ เปลี่ยนสวิตช์ใหม่เป็น Optical เพิ่ม ดี พี ไอ เพิ่ม Polling Rate ขึ้นมา แล้วก็ได้แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานกว่าเดิม กับน้ำหนักที่เบาลงอีกเล็กน้อยครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ พวกเราก็แนบลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้ว หากจะมองหา gaming-gear ที่ใช่ ยังไงก็ Mercular นะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ